น้องเอาเก้าอี้อีกตัวไหม
ไม่งั้นป้าเจี๊ยบต้องมายืนฝั่งนี้
อ่ามาแล้วเก้าอี้ หน้าตึกมาแล้ว
ต้องน้องเกียร์ต้องยืน
เอาตรงไหน
ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะนะตรงนี้
อ่าโอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่า
ได้ อ่า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ได้ไหมคะ
ลูกลูกหนึ่งสองไปเออเลยไปเอ
เดี๋ยวได้น้องแป๊บนึง
อ้าว
มา โอเค
โอเค
โอเคค่ะเก่งมากค่ะ จ๋า เสื้อเหรอคะเสื้อพี่เหรอคะ
เสื้อเสื้อ
ไม่เอามาดีไม่เอามาเล่น
จะเอาเหรอ
เขาเล็งแล้วเขาเล็งแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยว
อ๋อจะจะเน่
นี โอเค
อ๋อจะเน
เลย
บ
ใครเหรอ ทีวีพู
อ่า
เรียบร้อย
ไม่
คุณแม่นี่
มีไวเลสเดี๋ยวเสียงจะไม่เข้า ฮัลโหลฮัลโหลบอกฮัลโหล
ฮัลโหลหน่อยเกลฮัลโหลฮัลโหล test
test test test ไม่หน่อยลูก test ไม่หน่อย
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล
ร้องเพลง test ไม่หน่อย วันนี้มีเพลงอะไรมาโชว์คะ
ตอนนี้เหรอ ไม่
อ่ะเลย
โอเคไหมครับ
ได้ไหมคะ
เออ
โอเคอ่ะตามสภาพ
อ่ะแม่
เดี๋ยว
วันนี้อ่ะมาร่วมงานโดราเอมอนค่ะแม่
เริ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดเรมอน
กลัวทีวีพูจะไม่ได้เสียงอ่ะ ป้าต้องเอาไมค์มาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ได้เสียง
แลกแลกแลกกันแลกกันแลกกัน
ขอสลับกันอันนั้นมันเสียอันนั้นมันเสีย
เอานี้ดีกว่าอันนี้เสียงชาร์จลูก
อันนี้ไม่มีค่ะ
โอเค แม่ถามพร้อมค่ะ จากการร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็เป็นนิเขาบอกว่าเป็นนิทรรศการโดราเอมอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะก็ คิดว่าแฟนคลับของโดราเอมอนทุกๆคนไม่น่าพลาดนะคะไม่ควรที่จะพลาดแล้วก็ สำหรับครอบครัวก็ชมว่าก็โอเคเลยนะเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรู้จักโดราเอมอนอยู่แล้วเราก็ต้องโตมากับโดราเอมอนใช่ไหมคะแล้วก็เด็กๆรุ่นลูกเราก็รู้จักด้วยก็เลยเป็นคิดว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะ enjoy กันได้ทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอ่ะล่าสุดอ่ะที่ไปเซี่ยงไฮ้มาชมก็ไป นิทรรศการอันนี้คือเขาเป็นทัวร์อ่าเขาเป็นทัวร์แล้วก็แต่จะบอกว่าไม่ต้องไปถึงเซี่ยงไฮ้แล้ว นะคะก็ที่เมืองไทยเราก็มีแล้วเราก็จะบอกว่า ไปมาแล้วทั้งสองที่จะบอกว่าแอบ เอ่อไอตัวแมสคอตที่ที่อยู่ด้านล่างตรงริมน้ำอะเหมือนแอบเยอะกว่า แอบเยอะกว่าที่ที่ชมไปไปดูมา
อืม
แล้วก็ที่นี่แอร์ฉ่ำกว่า
<laughs> เย็นเย็น
ที่นี่เย็นกว่าใช่ค่ะ เพราะว่าที่ที่ที่นู่นจะแบบ เอ่อ แอร์ไม่ฉ่ำ
แอมไม่
ถ้าบ้านเราอะไรเงี้ยก็ก็ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นโชคดีของของคนที่เป็นแฟนคลับของโดราเอมอนนะคะ ก็มากันได้แล้วก็สายคอนเทนต์ก็น่าจะถูกใจ เพราะว่าโอ้โหแบบมีมุมให้ถ่ายรูปฉ่ำค่ะ
อืม อย่างน้องเกล enjoy แค่ไหนครับกับโดเรมอนข้างในอะแม่หรือว่าข้างนอก
ใช่
เขาก็ enjoy แหละค่ะ ก็ชอบแหละก็เป็นการ์ตูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องๆมาได้เนาะแล้วก็เอ่อจริงๆพี่สายพี่พาก็ไปมาที่นู่นก็ไม่แน่เดี๋ยวก็จะพามาซ้ำที่นี่อีกอะไรเงี้ยเขาก็ก็ก็ชอบอยู่แล้ว
เออ เออ
แล้วชมว่าก็ ชมว่ามันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เหมือนได้ปลูกฝังให้ เป็นเรื่องของศิลปะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยด้วยให้กับเด็กๆอะไรเงี้ยเพราะเด็กๆรู้ชมก็ชอบชอบชอบวาดรูปชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้
อย่างโซนที่น้องชอบเป็นพิเศษค่ะชมเป็นโซนไหน
เออข้างในเนี่ยมันจะมีบางโซนที่มันห้ามถ่ายรูปนะ แล้วก็ต้องมาดูด้วยตาตัวเองอ่ามันก็จะมีพวกแอนิเมชันแบบว่าแสงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเออไม่อยากให้พลาดค่ะ
อืม อ่า
ก็อันเนี้ยเด็กๆก็จะชอบค่ะ
อืมจัดไปยาวๆเลยใช่ไหมคะถึงยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งนะวันแรงงานวันหยุดก็สามารถมาเช็คอินกันได้เลยค่ะ แล้วก็จัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาแต่ว่าฟังดูเหมือนนานแต่ว่าเผลอแป๊บเดียว
เออ
เดียว
นะแป๊บๆแบบว่าเผลอๆอ่ะยกออกไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่อยากก็ไม่อยากให้พลาดนะคะ
อืม อืม
ก็ถ้าเออวันไหนว่างก็มาเช็คอินกันได้เลยค่ะ อะไรนะคะที่ไอคอนสยามค่ะใช่
ค่ะ
อ่ะ
ที่ว่าไปเซี่ยงไฮ้มาก็เหมือนจะสวีทหวานมากเลยนะคะแม่กับพ่อน็อต
อ๋อ
ภาพเบลอภาพเบลอแต่เธอชัดเจน
อ่า มาละ
ก็ถ่ายรูปแบบ Gen Z
เอ๊ะ
เออ มันได้ fulfill ความเป็นคู่รักยังไงบ้างคะที่แบบเป็นอยู่กับการ์ตูนที่เราเติบโตมา
อ่า
ก็ ชมอาจจะฟินกว่าเออชมอาจจะฟินกว่าเพราะเราก็เป็นสายแบบเป็นสาย
อ่า
อืม
การ์ตูนสายอะไรอย่างเงี้ยมากมากกว่ามากกว่าคุณน็อตค่ะแต่ว่าแกก็แกก็สนุกเหมือนกับว่า
อืม
หลังๆเขาก็เริ่มแบบด้วยความที่มีลูกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เออ
ค่ะ
เราก็ชอบอะไรที่เป็นการ์ตูนชอบ art toy ชอบแบบ เออชอบ art ชอบแอนิเมชันอะไรก็หลังๆเหมือนแกก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มซึมซับเริ่มเริ่มอินด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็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 คือเห็นเหมือนกันว่าเหมือนเวลาพาลูกไปดูอะไรเงี้ยก็เป็น
ซึมซับ อืม
เหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาคือมันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องวิชาการหรือว่าเรื่องกีฬาเรื่องศิลปะด้วย
อืม
อืม
อย่างรับภาพคู่รักที่หวานๆนะคะมันสร้างแรงบันดาลใจยังไงให้กับแฟนๆบ้างคะแม่ moment
เออ moment นั้นนะแม่
ต้องถามแฟนๆว่า <laughs> ก่อเกิดอะไรมีประโยชน์ไหม
เขินไหมคะแม่เพราะว่าชาวเน็ตหรือว่าสำนักข่าวแซวกันเยอะ
แซวกันเยอะนะแม่นะเออ
เออ
มาก
ในคอมเมนต์อ่ะ
ไม่เกิดจริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะไม่ได้มีก็ อาจจะเป็นเพราะว่าทริปเนี้ยเหมือนมีน้องๆแบบไปด้วย
ค่ะ
อูก็ไปหลังๆนี่คือทริปหลังๆก็คืออูเขาก็จะไปกับกับครอบครัวตลอด เพราะว่า ชมก็เอาไปทำคอนเทนต์ด้วยบางทีก็มีภารกิจต้องไปขายของด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็เอาเอาน้องไปแล้วก็มี พี่ใหม่พี่ใหม่ที่ก็ดูแลน้องประจำ ก็ติดสอยให้ตามกันไปด้วยมันก็เลยได้คอนเทนต์เพราะว่าเหมือนบางทีไป ไปไปทานข้าวกันสองคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ได้มีใครถ่ายใคร
อ่า
เออก็ปกติปกติ
แต่แปลกนะ แต่แปลกนะคะไปหลายคนแต่ว่าเหมือนอยู่กันแค่สองคนบนโลกอะไรเงี้ยหวาน
เออสองคน ตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ขนาดนั้นก็มีต้องมีคนช่วยถ่ายถ้าไปตามดู
อ่า
ไอ จี คณะคนในคณะก็จะเห็นว่าก็อยู่ location เดียวกันผลัดกันถ่ายมุมเดียวกันอะไรเงี้ย
อ่า ก็มีข่าวลงเหมือนกันค่ะว่าเขาเชียร์ว่าจะมีน้องของแอบิเกล
เออหวานขนาด
ค่ะ
อืมมาขนาด
นั้นแม่
ไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อเขาตอบตรงนี้เลยว่าไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆก็คิดว่า เรา เต็มที่ให้สามคนเนี่ยได้ก็คิดไม่แน่ใจว่าถ้ามีคนที่สี่จะจะให้ quality time คือหารสี่ไม่ไหวเออตอนนี้รู้สึกว่าหารสามกำลังแบบ
ลงตัว
ลงตัวแล้วก็ตัวเราเองก็เริ่มที่จะ แบบ เขาเรียกยังไงอะเหมือนเขาก็เริ่มโตขึ้นเราก็จัดสรรเวลาให้กับตัวเองเราเริ่มได้กลับมาดูแลตัวเองแบบอืมมันมันกำลังค่อยๆที่จะลงตัว
ค่ะ
ก็ไม่ไม่เอาแล้วแล้วก็อายุก็ไม่น้อยแล้ว
แต่มันความตั้งใจของบ้านเราอยู่แล้วว่าสามคนก็คือกำลังดี
ใช่คือจริงๆตอนแรกที่คุยกันกับคุณน็อตคือเขาก็ขอแค่ว่าลูกชายสองลูกสาวแล้วแต่
อ่
อ่
อะไรเงี้ยเอ
า
า
อแต่เราก็แบบจะมีให้ได้ลูกสาว <laughs> จะมีให้ได้
เออ
ใช่
แต่พอภาพมาขนาดนั้นเขาก็ไป
เออมาละมาละ
มาแล
โฟกัส้พ่อน็อตว่าหล่อขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแม่ชมหล่อขึ้นไหมคะ
ว ค่ะ ก็เขาก็ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลเออค่ะก็
อ่า
ก็ดูดีขึ้นแหละ
อืม
เออดูดีแต่ก็ดูแบบดูดีไปตามวัยของเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งการ เขาเรียกว่ากลับมาในรอบ สิบสี่ ปีของเรยาวงสวิส
อ๋อ
เออวงสวิตอะไรเงี้ยค่ะเออ
อ่า กระเทยทำค่ะ
ค่ะ
มีการเชื้อเชื้อชวนกันยังไงบ้างคะกับโปรเจกต์นี้
อ๋อจริงๆก็คือร่วมงานกันตั้งครั้งแรกตั้งแต่ก็เป็นโปรเจกต์ของซัมซุงทั้งสองอันแหละค่ะก็อันแรกก็จะเป็น ที่เหมือนไปเป็นที่ซัมซุงช็อปใช่ไหมคะเปรี้ยวหวานเขาก็เป็น เป็นพนักงานแล้วก็เหมือนก็เป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องแหละค่ะก็เหมือนทางซัมซุงเขาก็ ก็ เอื้อเฟื้อให้ได้มา
อืม
ค่ะ
เจอกัน
แต่ว่าเป็นการรอคอยเพราะว่าเปรี้ยวหวานนี่เขาได้พิเศษเรื่องการเป็นแอร์อยู่แล้วฟ้ารักพ่อแล้วพอได้เห็นจริงๆคนก็เซอร์ไพรส์มากค่ะได้เห็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
แม่
react หรือว่าแบบ feedback เนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็พอจะทราบพอจะทราบแต่เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
มันเป็นอัลกอริทึมเราคนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นน่ะวันที่ปล่อยไปเราก็รู้สึกว่าใน
เออ
feed เราอ่ะก็มีแต่มีแต่เรื่องนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่า มันเพราะมันเป็นอัลกอริทึมของเราอะนะเราก็ไม่รู้ว่าเออของคนอื่นว่ายังไงอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ คอนเทนต์เด่นเอียงว่ายังไงบ้างแม่ชมปวดคอเลย
ก็เด็กมันให้ทำ
เออ
เด็กมันให้ คนคนทำคอนเทนต์เขาให้ทำค่ะก็ก็ก็สนุกดีค่ะ
เห็นเห็นทำคอนเทนต์ตั้งแต่แรกเลยว่าวันนี้โดนเรียกตัวไปบิน
ใช่
ตั้งแต่แต่งหน้าตื่นเลย
ใช่คือ
อินเทรนมาก
ก็คือเก็บทุกอัน
อ่า
เก็บเก็บหมดเลยอะทั้งแบบโดนดึงไปบินทั้งเดินคอเอียง
อืม
อ่า
ต้องเคาะสนิมเรยายังไงบ้างคะแม่ในรอบสิบสี่ปี
ค่ะ เคาะยังไงเหรอจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นดราม่าเข้มข้นอะไรขนาดนั้นเออมันก็
อะไรเหรอ
มีแค่บางฉากที่แบบว่าเออให้มันเห็นเป็นกลิ่นกลิ่นอะไรเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่าที่เหลือมันจะเป็นขำซะมากกว่า
อืม
เพราะว่าเลยากลับมาหลายคนแบบคิดถึง
ลอง
ใช
อยากเห็นแม่ใน
ใช่อยาก
่
part แบบละคร
เห็นแม่
เออ
ละครอีกอะไรอย่างเงี้ย
ละครอะไรอย่างเงี้ยอีก
ค่ะ
inner ยังได้อยู่ เออเขาปวดคิดถึงแม่
เออ
เหมือนเรา เออ
คือ ด้วยตอนเนี้ยแบบถ้าถ่ายหกเดือนเก้าเดือนอะไรเงี้ยคือชมไม่ไหวจริงๆเออมัน
อืม
เราอ่ะแบบลูกสามอ่ะแล้วก็ณเวลาเนี้ยก็เท่าที่พยายาม manage งาน งานที่ทำอยู่อะนะงานแบบมันก็เหมือนไม่ได้เต็มตัวมากไม่ได้แหย่ขามาเต็มตัวมากแต่ว่ามันก็เอาเวลาเราไปไปหมดแล้วอะ
อืม
ดูแลลูก ทำงานนิดหน่อย
ค่ะ
เป็นเน็ตไอบ้างใช่ไหมคะแล้วก็ทำรายการทำพอดแคสต์แล้วก็ดูแลตัวเอง
อ่า
หมดแล้ว
อืม
อืม
มันไม่เหลือ แม้แต่จะไป hang out กับเพื่อนหรือว่าไปสังสรรค์มันไม่มันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าชมมองไม่เห็นว่า ละครที่แบบ เจ็ดสิบแปดสิบ คิวอ่ะมันจะมาแทรกยังไง
ถ้ารับเชิญสั้นๆได้ไหมครับแม่ชม
ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งก็ต้องว่ากันอีก
อ๋อนี่ก็ต้องดูกันอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแต่มันก็ต้องมี
อืม
มันต้องมีแรงขับเพียงพออ่ะที่เราที่เราเออ
อืม
แต่อนาคตมีลุ้นไหมคะถ้าเด็กๆเข้าโรงเรียนแบบเต็มวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ว่ากันก็ว่ากันอีกทีชมว่าถึงตอนนั้นถ้าเวลามันได้แบบไลฟ์สไตล์มันชิลขึ้นอะไรขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องของบทแล้วแหละเรื่องของความท้าทายแล้วแหละเพราะจริงๆก็เห็นหลายๆคนเนาะแบบลูกๆเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันก็ก็ก็กลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
แม่ชมคะขอนิดนึงได้ไหมคะขอพูดบทของเรยาได้ไหมคะถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ เออ
กระเทยชอบค่ะแม่
พาเรื่องเสร็จ
เดี๋ยวจะให้พวกเราต่อบทนะ
<laughs> ยังไงเดีย ฉันให้บริการผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้น
เออ
เออ
อืม
อะไรเงี้ยถ้าฟ้าเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์
เออ
เออ ขนลุกขนลุกขนลุก
คิดยังไงบ้างคะเลยาฆ่าไม่ตายจริงๆเป็นมีมตลอดเลย
<laughs> ก็ยังดีใจนะที่มันเออสิบกว่าปีผ่านไปก็ยัง ก็ยังใช้ได้อยู่ชมว่าด้วยจริงๆเอาจริงๆด้วยเนื้อเรื่องของมันอ่ะมันอาจจะ ยังเข้ากับ กับยุคสมัยอยู่ถึงแม้ว่าบางทีบางอย่างที่เราดูไปมันอาจจะมีอะไรที่มันเฉยๆไปบ้างแต่ว่าบริบทบางอย่างในสังคมอ่ะมันยังมันยังอยู่อ่ะอืม
ค่ะ มันยังเป็นคำพูดที่แบบที่พี่เขายังพูดโต้ตอบกันอะไรเงี้ยอ่านแล้วแม่รู้สึกไงบ้าง
ก็ แต่ก็ต้องอายุอานามประมาณหนึ่งเหมือนกัน
เจนใหม่เขาบู
<laughs> รู้อายุเลย
เออ
เออ
ในห้าสิบ
เออค่ะ
เออเออเออ
คือแต่ว่า Gen Z ก็อาจจะทันได้ดูนิดนึงอย่างแบบว่าแม่เปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่า
พูดถึงพูดถึงเรื่องเจนก็คือแม่กลับมาในรอบ สิบสี่ ปีคนก็จะจำได้แล้วนะคะว่านี่แหละคือต้นฉบับเด็กเจนใหม่ก็จะรู้จักแม่มากขึ้น
ใช่
ค่ะ
ไม่มีแล้วเหมือนก่อนหน้านี้ที่เขาทักว่าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยอืมอย่างเงี้ยแม่
อ๋อ
เออ
เออ
แม่แม่คิดเหมือนกันกับหนูไหมคะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสค่ะไม่ได้ซีเรียสค่ะ
ค่ะ อืมเลยาฆ่าไม่ตายแต่ว่ามีคนฆ่าอารยาแล้วล่าสุด
ใช่ค่ะ
เออ
ตรงเอ่อแฟนแฟนคลับทักน้องเกลตรงฟุตบาทดาราสาวทำหน้าที่เต็มที่เลยแม่
ค่ะ
เหมือนรู้ตัว
ใช
<laughs>
เล่ย
เออเล่า moment นั้นหน่อยแม่จ๋า
คือวันนั้นอ่ะ เราก็ถ่ายงาน รีวิวของอะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันยังเป็น confidential อยู่นะเวลานั้นที่แบบน่าตื่นตกใจกันหมดทุกคนนะ
เออเออเออ
เพราะว่า เรารู้ว่าถ้ามีคนถ่ายน้องอะเขาต้องโพสต์
อ่า
เออ
แล้วเราก็แอบนอยเล็กๆว่า
จะหลุดไหม
ว่าเออว่าว่าของลูกของจะหลุดอะไรเงี้ยค่ะแค่แค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆลูกค้าไม่ได้ว่านะแต่ว่าเหมือนเราอ่ะก็
เรามาถ่ายงานเออ อ่า เออ
concern นิดนึงว่าเพราะว่าเหมือนตอนที่เขาแบบส่งไฟล์ส่งอะไรเงี้ยมาให้ดูเขาก็จะแบบเออ
ค่ะ
confidential confidential เพราะว่า มันเหมือนมันยังของมันยังไม่ launch ยังไม่ออก
อ่าเออ
เออแค่นั้นก็เลยน่าตื่นกันแบบ
เราก็ระเบิดเวอร์กัน
ใช่ก็เหวอกันแต่นี่เขาไม่รู้เรื่องไงเขาก็ service ก่อน
นี
เซอร์วิส
ใช่ใช่
่เออ
ความเป็นดาราอยู่ในสายเลือดจริงๆนะแม่อืม
ใช่ใช่ ก็
เหมือนเป็น inner โดยธรรมชาติของเขาเลยใช่ไหมคะ
จริงๆฉันว่าไม่ได้เป็น inner หรอกแต่ว่าก็อาจจะปลูกฝังเพราะเนี่ยเขาก็จะปลูกฝังตลอด
อ่า
ป้าเขาจะปลูกฝังตลอด มาทำงานก่อนออกจากบ้าน
อืม
ก่อนขึ้นรถ ต้องให้คนถ่ายรูปนะต้องอย่าเม้งนะต้องแบบต้องสวัสดี
อ่า อืม
ค่ะ ก็ถ้าวันไหนเม้งหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือนี่เขาก็จะนิดนึงเขาก็จะเมื่อกี้น้องไม่น่ารักนะอย่างนั้นงี้อะไรเงี้ยเออก็
มีเตือน
อ่ะเขาจะ brief กันตลอดเวลาเนี่ยก็
อืม
ก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้เป็นสายเลือดแต่ว่าเหมือนเหมือนปลูกฝังแหละว่าให้
อื มเออ
ให้ไหว้ให้ทักทายให้อะไรเงี้ย
หลายคนแซวแบบชีเสิร์ฟอะไรแบบเออ
เออเสิร์ฟไม่หยุด
อ่า
น่ารักมากแม่
ก็ ถ้าถ้าแบตเต็มก็เขาก็จะเต็มที่
อ่าเขาเข้าใจได
อ๋อโอเค
ใช่
้
ค่ะ
เออ
วันไหนแบตวันไหนแบตเหลือน้อยก็ตามตามสภาพ
ก็ตามสภาพค่ะก็เป็นเด็กจริงๆด้วยเวลาเนี้ยก็เริ่มละ
อ่า เวลาใกล้นอนละอ่า
เริ่มจะรวนรวนนิดนึงละตอนเนี้ยใช่เพราะว่าปกติเวลาเราเจอกันงานน้องก็จะประมาณสี่ห้าโมงเย็นนะเออแต่แล้วก็เราก็จะให้เขานอนกลางวันมาก่อนแล้วก็เอาแบตเต็มเต็มมาเลยแต่เนี้ยคือยังไม่ได้นอนเพราะว่าวันเนี้ยเวลางานมันจะ
เออ อ่า อ่า อ่า
แปลกๆสิบเอ็ดโมงก็จะเป็นช่วง
อืม เออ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 
ช่วงกำลังนี้เลยเพราะเด็กเขาตื่นตั้งแต่หกโมงค่ะ
ค่ะเออ อ่ะอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายแม่เจอพี่แจ็คสัน
พี่แจ๊คพี่แจ็คสัน
เอ
ค่ะ
หวัง
อ
แบบ
น่ารัก moment น่ารักที่
ใช่ค่ะค่ะพี่แจ็คเขาก็พี่แจ็คแต่ก็เด็กกว่าเราเยอะนะ
ไม่เป็นไรแม่พี่แจ็ค
เออเราเรียกขอขออนุญาตเรียกตามทุกคน ก็เขาก็น่ารักแหละเป็นเป็นเออเข้าใจละเขาเข้าถึงง่ายมากๆอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่ถือตัวแล้วก็เป็นคน nice จริงๆอ่าเป็นคน nice จริง ๆ จากจากการที่เราคุยแล้วเราก็สัมผัสว่าอ๋อเออเขา mindset เขาเขาน่ารัก
ซึ่งน้องเกลเขินจริงไหมคะ
อาจจะไม่ได้ถึงกับเขินแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คุ้นไม่ได้ไม่ได้คุ้นมากเลยแล้วก็ก่อนมาเจอก็ <laughs> พยายามแบบเปิด เอ็ม วี ให้ดู เพราะว่าเหมือนทางรายการแจ้งมาว่าเขาว่าเขาอยากเจอน้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เลยเออให้วันนั้นก็เลยให้ให้อยู่รอ แล้วก็เหมือนเปิดเพลงให้พี่เขาดูแล้วก็เหมือน เอ็ม วี แกแบบเพลงล่าสุดแกจะแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงแกจะแต่งหน้าแบบอะไรอะ
ดักดา
เออ dark dark นิดนึงก็เด็กก็แบบว่าแม่ทำไมอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ เรียกว่ายังไงอะไม่ได้ไม่ได้ feed ให้มากก่อน ก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกคุ้นคุ้นเคย แต่ว่าต้องให้เวลาเขาแป๊บนึง
แต่น่ารักมาให้พี่แจ็คอุ้ม
ใช่ใช่เพราะว่าบีบมาบีบมา
พี่มา
ใช่
เป็นพี่แจ็คเพื่อนเกลไหมคะ
มีเพื่อนมีเพื่อนเพิ่มอีก
มีเพื่อนเพิ่มอีกแล้ว
ใช่
นี่
โอ้ยมาขายของอะไรตรงนี้เนี่ยอ๋อหิวนมพอดีอ๋อโอเคโอเค
เวลาแล้วใช่ไหมแม่
แล้วแล้วแล้วน้องเกลมีคิดถึงพี่แจ็คไหม
พูดถึงแม่แม่พอเสร็จรายการแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนิดหน่อยมีนิดหน่อยแบบพี่เขาให้แบบตุ๊กตา อะไรนะนกอ่าตุ๊กตานกสีเขียวไว้อะไรเงี้ยเห็นเห็นแล้วเขาก็จะจำได้เขาจะนึกได้
โอเคนะคะอ่ะแม่ insert นิดนึงค่ะ
อ่ะน้องเกลยืน insert กับลูกอ่ะ
เรามา insert ยิ้มหวานตรงนี้เร็ว
ให้พี่พี่กล้อง
เกลมาถ่ายรูปแล้ว
น้องเกลเหนื่อยไหมลูก
ยิ้มหวานยิ้มหวานตรงนู้นลูก
ตามสภาพค่ะ
ไม่ใช่ของกล้องนี้นะคะแม่
ระวังลูกระวังระวัง
โอเคค่ะแม่
ตรงนี้ครับหนึ่งสองสาม
ร้องเพลงอะไร
สองสามครับ
ร้องเพลงอะไรลูกวันนี้
ยังไม่ร้องเพลงเออร้องเพลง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 
กล้องนี้นะคะติ๊งเขานะคะ
แม่กล้องนี้นะคะ
อ่ะตอนนี้เกลฮิตนี่ไม่ใช่เหรอเพลงพี่เมจิไง
เพลงอะไรคะหนู
ไม่รู้ยังไงนะ
ไม่รู้จัก
เอ้าเดี๋ยวร้องยังไงจาดาจาจาดาจาดาจาดาจาจาดาจาจาดาเออเออ
โอเคพอมากเลย
ออกมาเกล
ไม่ให้พี่เปิดให้ไหมให้พี่เปิดให้แล้วแม่เอาไหม
เปิดเปิด
อ่ะ
ยังไง
เพลงอะไรร้องให้ดังๆอาราล่า
เอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบเลย
ไม่รู้จะอยู่ทำไม
อ่า
อย่าทิ้งต่อไป ดีๆ
เออ
เออ
ลูก
หลุด
แม่เราเจอทุกครั้งก็จะมีเพลงใหม่ทุกครั้งเลยเนาะแม่เนาะ
ไม่อันนี้ตั้งแต่ตอนนั้นพาเขาไปดูคอนเสิร์ต
อ่ะ
ของพอดีสนิทกันกับคุณแม่น้องเมจิไงก็พาเขาไปเชียร์เขาก็ดูครั้งแรกแล้วเขาก็แบบ
ค่ะ
stun ไงเหมือนไม่เคยพาไปคอนเสิร์ตแล้วแบบเห็น
เออ
girl group แบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วนางก็แบบว่า stun หลังจากนั้นกลับมาบ้านนางก็แบบว่า ฟังแต่เพลงพี่เมจิใช่
เอาลองแกะดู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 
ไม่ชม insert นิดนึงค่ะ
ค่ะ
เอาแม่ไล่มาเลยนะคะแม่
แม่ขอกล้องไลน์แบบตรงนี้ด้วยนะคะหนึ่งสอง